ผ่านการสอบมาแล้ว 2 รอบ ก็รอบแรกก่อนที่จะเรียนกับครูเจี๊ยบอีกนิดนึงอะค่ะจะผ่านนะคะ คือตอนนั้นนะคะคิดแค่ว่าเราลองอ่านหนังสือดูอะค่ะ แล้วซื้อหนังสือมาอ่านเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปสอบจริงๆอะค่ะ มันแบบเฮ้ยยากนะ มันต้องมีtactic หลาย ๆ อย่าง แล้วก็หลัก ๆ ก็บางทีก็ทำไม่ทันด้วย เพราะเวลามันน้อย แต่ว่าเนื้อหาในห้องสอบมันเยอะอะค่ะ พอรอบที่ 2 ก็ผ่านค่ะ หลังจากที่ได้เรียนกับครูเจี๊ยบไปแล้วอะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิ้งนะคะ ขณะนี้กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ University of Leicester ค่ะ สหราชอาณาจักรค่ะ เรียนในคณะ Media and Public Relations ค่ะ ก็ก่อนที่จะเข้ามาเรียนในระดับปริญญาโทเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีการสอบ IELTS ใช่ไหมคะ นิ้งก็ได้ overall 6.5 ค่ะ listening ก็ 7 ค่ะ และตัวอื่นๆก็มี 6 แล้วก็ 6.5 ผสมกันนะคะ criteria ของเขาเนี่ยเขาต้องการ IELTS 6.5 overall ค่ะ แล้วแต่ละ band เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 5.5 ค่ะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ต้องไปเรียนปรับพื้นฐานนะคะ ซึ่งเรามองว่าถ้าเราทำให้ผ่านโดยที่เป็น unconditional จะโอเคกว่าค่ะ ผ่านการสอบมาแล้ว 2 รอบอะค่ะ ก็รอบแรกคิดแค่ว่าเราลองอ่านหนังสือดูอะค่ะ แล้วซื้อหนังสือมาอ่านเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปสอบจริงๆอะค่ะ มันแบบเฮ้ยยากนะอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีtactic หลาย ๆ อย่าง แล้วก็หลัก ๆ ก็บางทีก็ทำไม่ทันด้วย เพราะเวลามันน้อย แต่ว่าเนื้อหาในห้องสอบมันเยอะอะค่ะ ไม่ได้ละ เราจะต้องหาตัวช่วยแล้วค่ะ พอรอบที่ 2 ก็ผ่านค่ะ หลังจากที่ได้เรียนกับครูเจี๊ยบไปแล้วอะค่ะ รู้จักครูเจี๊ยบจากตอนแรกอะค่ะ มีรุ่นพี่เขามาเรียนคอร์สออนไลน์ของครูเจี๊ยบอะค่ะ แล้วเขาก็เห็นว่าเราอะกำลังจะไปสอบ IELTS เขาก็เลยแนะนำว่าเออเรียนที่เนี่ยครูอธิบายเข้าใจสอนรู้เรื่องตรงประเด็นมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นเราก็เก็บข้อมูลมาเนอะนิ้งก็ไปทำการค้นหาต่อในอินเทอร์เน็ตอะแล้วพอไป search ดูก็จะมีหลายแพลตฟอร์มอะค่ะ ในโซเชียลอะค่ะก็ขึ้นหลักๆ ก็จะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook อะค่ะ ก็เลยลองเข้าไปดูแล้วก็จะมีไปเจอคลิปหนึ่งที่ปล่อยมาคลิป 2 คลิปอะค่ะ วิธีการสอนวิธีการแบบ tactic ของครูเจี๊ยบพอเข้าไปดูจริงๆอะมันก็น่าสนใจอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจลงเรียนกับครูเจี๊ยบอะค่ะ หลังจากเห็นคลิป 2 คลิปนั้นแล้วอะค่ะ ตัดสินใจนานมากเหมือนกันค่ะ เพราะเออเราก็ต้องยอมรับว่าค่าสอบสูงใช่ไหมคะ แล้วก็เลยลองหาข้อมูลไปเรื่อยๆอะค่ะ สุดท้ายก็ final ก็มาสมัครเรียนค่ะสำหรับเทคนิคของครูเจี๊ยบต่างจากที่เราอ่านเองต้องบอกก่อนว่านิ้งอะเป็นคนเข้าใจยากเนอะ <laughs> ไอการตัดสินใจอ่านเองเนี่ยมันก็จะเข้าใจยากไปอีก คือพอเรียนกับครูเจี๊ยบอะค่ะ แกก็ทำให้ในสิ่งที่เราเข้าใจยากทำให้ง่ายขึ้น แล้วก็มีวิธีอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายด้วย เนื่องจากเวลามันจะจำกัดใช่ไหมคะ ในห้องสอบอะและเนื้อหามันเยอะอะค่ะ ครูเจี๊ยบเขาก็จะมีเทคนิคว่าทำข้อสอบให้ทันแล้วก็ถูกต้องอะค่ะ วิธีการดูว่าจะตอบยังไง หรือวิธีการจับ keyword ในทุกๆ skill อะค่ะ ก็จะมีtactic บอกนักเรียนนะคะ ซึ่งจริงๆอะค่ะ เราเอา tactic ของครูเจี๊ยบไปใช้แล้วก็อ่านหนังสือแค่ในสิ่งที่ครูเจี๊ยบให้มาก็คือเพียงพอแล้วอะค่ะ ถ้า listening อะค่ะ แกก็จะมีวิธีการการทำข้อสอบให้เร็ว เช่น การหา keyword ต่างๆอะค่ะ เช่นเดียวกับ reading อะค่ะ ก็คือไม่ต้องไปอ่านทั้งหมด คือด้วยความเป็นเราเนอะเราก็จะชอบอ่านตั้งแต่แบบหมดเลยทั้งที่แบบมันมี2หน้าอย่างเงี้ยมันอ่านยังไงทันนะคะแบบ1ชั่วโมงอะครูเจี๊ยบก็จะแบบหาวิธีวง keyword เพื่อที่จะไปตอบใน answer sheet ได้แบบรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องอะค่ะโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาย้อนอ่าน อย่างที่เราเป็นอยู่อะค่ะแล้วส่วน writing อย่างเงี้ยครูเจี๊ยบเขาก็บอกชัดเจนนะ writing มีกี่แบบแต่ละแบบเนี่ยจะต้องเขียนประมาณไหนอะค่ะการที่จะพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเวลา2นาทีเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะคะถ้าเราไม่มีเทคนิคเราก็จะไปเรื่อยแต่พอได้เรียนกับครูเจี๊ยบแล้วอะค่ะเราก็จะรู้ว่าเราควรจะพูดยังไงให้ได้คะแนนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยย่นระยะเวลาในการอ่านหนังสือของเราอะค่ะจากที่เรางงๆทำให้เราแบบเข้าใจได้ใน1คอร์สอะค่ะแต่นอกเหนือจากการที่เราเรียนกับครูเจี๊ยบแล้วเราเองก็ต้องกลับไปทวนนะคะในสิ่งที่ครูบอกอะค่ะก็จะทำให้แบบเราเข้าใจและก็สามารถสอบผ่านได้คำศัพท์ก็จะมีหนังสือครูเจี๊ยบอะค่ะที่เป็น vocab ค่ะแล้วก็เข้าไปอ่านในนั้นอย่างเดียวเลยอะค่ะใช่จริงๆอ่านเล่มเดียวคืออ่านแต่ของครูเจี๊ยบหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชีทเสริมที่ครูเจี๊ยบให้มาหรือในหนังสือของครูเจี๊ยบคืออ่านแค่นั้นจริงๆค่ะเราก็ไม่ปฏิเสธเนาะอย่างบางคนเนี่ยเขาอ่านเองเขาก็มีทำได้นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่เหมือนนิ้งละกันว่าโอเคเราอ่านแล้วเราแบบไม่อาจจะไม่ได้ get 100%ไปลองสอบมาแล้วก็เจอจุดอ่อนต่างๆอะค่ะก็อยากจะให้มาโรงเรียนกับครูเจี๊ยบค่ะเพราะว่าเทคนิคที่ครูเจี๊ยบสอนหรือบอกนักเรียนทุกคนนะคะคือใช้ได้จริงๆค่ะแล้วเราก็สามารถเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วอะค่ะซึ่งมันก็ประหยัดเวลาเราอะค่ะแล้วก็ประกอบกับเพิ่มความเข้าใจให้ได้ด้วยอะค่ะจริงๆที่ครูเจี๊ยบสอน writing อะค่ะสามารถไปใช้กับอย่างอื่นได้อีกนะคะไม่ใช่แค่ว่าใน IELTS อย่างเดียวอะค่ะในการเขียนงานส่งอาจารย์ตอนเรียนต่อค่ะบางทีนิ้งก็มีแอบมาใช้รูปแบบประโยคของครูเจี๊ยบหรือใช้คำศัพท์ของครูเจี๊ยบบางคำอะค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะขอขอบคุณครูเจี๊ยบค่ะที่ติว IELTS ที่ทำให้นิ้งแบบสอบผ่านค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับเทคนิคดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนี้ค่ะก็ได้มีไปแนะนำรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนที่เขาจะแบบจะสอบ IELTS เพื่อไปศึกษาต่อรู้สึกว่าเราเรียนแล้วเราก็ได้ผลแล้วก็คิดว่าคนอื่นนะคะก็เรียนแล้วก็ได้ผลเหมือนกันค่ะ
Open Durian เย้